เรื่องราวโศกนาฏกรรมใต้มหาสมุทรแอตแลนติก เรือดำน้ำไททัน เรือกรรมสิทธิ์ของบริษัทโอเชียนเกต ดำดิ่งลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2023 เพื่อไปชมซากเรือไททานิค อดีตเรือสำราญที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งอับปางอยู่ใต้ผืนสมุทรนานนับร้อยปี ระหว่างการเที่ยวสำรวจ เรือไททันได้ขาดการติดต่อกับเรือแม่ ซึ่งจอดอยู่บนผิวน้ำเหนือจุดที่เรือไททานิคจมอยู่ จนทีมค้นหานานาชาติต้องระดมกันช่วยออกหา ก่อนจะพบกับข่าวร้ายที่น่าเศร้า เรือไททันได้ระเบิดสูญสลายไป เนื่องโดยไม่สามารถทนแรงดันอันมหาศาลของกระแสน้ำลึกได้ เช่นเดียวกับผู้โดยสารทั้ง 5 ที่ได้เสียชีวิตไปโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเช่นกัน เรื่องราวโศกนาฏกรรมเรือไททันนี้ มีลักษณะคล้ายคลึงกับเนื้อหา episode หนึ่งของการ์ตูนชื่อดัง The Simpsons ราวกับถูกบ่งชี้ทำนายไว้ The Simpsons การ์ตูนซิทคอมยอดนิยมในทั่วโลก ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1989 และเริ่มออกอากาศเป็นประจำตั้งแต่เดือนมกราคม ปี 1990 The Simpsons มีตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ มีพล็อตเรื่องสนุกสนาน จนได้รับความนิยมในหมู่เยาวชนสหรัฐ ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลก แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะประเด็นหลักอยู่ที่เนื้อหาบางตอนได้สอดแทรกคำทำนายอนาคตไว้ จนแฟนๆ ต่างเชื่อว่าเป็นการ์ตูนจากโลกอนาคต ในตอนที่ 10 Homer's Paternity Court ของซีซั่นที่ 17 ซึ่งออกอากาศในปี 2006 ในตอนนี้เป็นเรื่องราวการหาสมบัติใต้ทะเลของนักล่าสมบัติเมสัน แฟร์แบงก์กับโฮเมอร์ ซิมสัน ลูกชายของเขา โดยแฟร์แบงก์ได้กล่าวไว้ว่า วันนี้ฉันเต็มไปด้วยความสุข ได้หาสมบัติกับลูกชายที่สาบสูญไปนาน ความปรารถนาฉันแก่คุณ คืออยากให้คุณได้สัมผัสกับความสุขแบบฉันในตอนนี้ ทั้งคู่ดำดิ่งลงไปได้สักพักก็พบกับซากเรือใหญ่ที่หัวและท้ายเรือแยกจากกัน ไม่นานหลังจากนั้นโฮเมอร์ก็ได้พลัดหลงไปติดในแนวปะการัง เขาพยายามหาทางออกอย่างสุดวิถี ในขณะที่ออกซิเจนก็ค่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ จนทุกอย่างดับมืดลง และโฮเมอร์ก็ได้ตื่นขึ้นที่โรงพยาบาล จากเค้าโครงเรื่องแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันจนน่าฉงนใจ ทั้งพ่อลูกที่ไปหาสมบัติด้วยกัน เหมือนกับผู้โดยสาร2ใน5ของเรือไททันที่เป็นพ่อกับลูกชาย ฉากที่โฮโมติดแนวปะการังและพลัดหลงกับพ่อ คล้ายคลึงกับการขาดการติดต่อของเรือไททัน ออกซิเจนที่ค่อยหมดลงเรื่อยๆ ราวกับปาฏิหาริย์ที่ริบหรี่ อย่างไรก็ตาม ไมค์ เรส อดีตโปรดิวเซอร์และนักเขียนเรื่อง The Simpsons ได้ออกมาแจ้งกับ New York Post ว่า เนื้อหาในตอนดังกล่าวได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์แอคชั่นเขย่าวขวัญเรื่อง Crimson Tide ที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำสหรัฐ และเขายังได้เล่าถึงประสบการณ์ที่เคยลงไปสำรวจเรือไททานิคว่ามีอุปสรรคที่น่ากลัวและอันตรายเพียงใด ดังนั้นการที่จะลงมือทำอะไรควรประเมินความเสี่ยงไว้ให้ดี เรามาดูเรื่องราวของเรือไททานิค เรือแม่มโหฬารล้ำเลิศแห่งยุคในสมัยนั้น ที่ได้อับปางลงในมหาสมุทรแอตแลนติกมาร่วม100 ปี เหลือไว้แต่เพียงเรื่องเล่าและซากปรักหักพังที่ชวนให้คิดถึงอยู่ใต้ท้องทะเล มีการส่งยานและเรือต่างๆไปสำรวจมากมาย จนมาเกิดโศกนาฏกรรมเรือไททันขึ้น ซึ่งถ้าเราย้อนเวลากลับไปก่อนที่เรือไททานิคจะอับปาง ก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวที่บังเอิญทำนายถึงโศกนาฏกรรมเรือไททานิคไว้อยู่เช่นกัน นวนิยายสั้นชื่อ The Wreck of the Titan or Futility ของมอร์แกน โรเบิร์ตสัน นักเขียนชาวอเมริกัน ซึ่งตีพิมพ์ 14 ปีก่อนที่จะเกิดเหตุไททานิคอับปาง โดยเนื้อหาของนวนิยายได้เล่าถึงเรื่องราวของเรือเดินสมุทรไททันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจมและใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น ได้เกิดอับปางลงในมหาสมุทรแอตแลนติกเพราะชนกับภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเมื่อเราฟังดูแล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังพูดถึงเรื่องราวของไททานิคอยู่เห็นๆ เพราะมันได้เกิดขึ้นจริงในอีก 14 ปีต่อมา เรือ RMS Titanic เรือที่ใหญ่ล้ำเลิศแห่งยุค และถูกขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ได้มุ่งหน้าสู่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะอับปางลงในมหาสมุทรแอตแลนติก เพราะชนกับภูเขาน้ำแข็งเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปี 1912 มีผู้เสียชีวิตกว่า 1,514 ศพ เหลือรอดชีวิตเพียง 710 ชีวิต ภายหลังเรื่องราวโศกนาฏกรรมไททานิค นวนิยายของโรเบิร์ตสันถูกยกมาเป็นประเด็นถกเถียงถึงความคล้ายคลึงราวกับจับวางของเรือในนิยายไททันกับไททานิค โดยมีการเปรียบเทียบกันต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นความยาวของเรือ เรือไททันอยู่ที่ 800 ฟุต ในขณะที่เรือไททานิคอยู่ที่ 882 ฟุต ความเร็วตอนชนภูเขาน้ำแข็งของไททันอยู่ที่ 25 นอต ในขณะที่ไททานิคอยู่ที่ 22.5 นอต โดยเรือทั้งสองลำชนภูเขาน้ำแข็งที่กราบเรือขวาเหมือนกัน และตอนที่กำลังจะจมก็ขาดแคลนเรือชูชีพเหมือนกัน รวมไปถึงมีสิ่งที่คล้ายกันอีกหลายข้อ และโรเบิร์ตสันยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีญาณทิพย์จากการที่เขาสามารถแต่งนวนิยายทำนายอนาคตได้สมจริง ขณะที่นักแต่งนิยายโศกนาฏกรรมมืออาชีพยังไม่สามารถวางพล็อตเรื่องแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามยังมีความเห็นอีกแง่มุมหนึ่งที่กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ ด้วยความที่ผู้แต่งเป็นลูกชายของกัปตันเรือ และมีประสบการณ์บนเรืออย่างโชกโชน ก็เป็นไปได้ที่จะสามารถแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรือได้อย่างแม่นยำ และด้วยในสมัยนั้นการแข่งขันทางการเดินเรือค่อนข้างสูง บริษัทต่างๆ จึงมักโฆษณาว่าเรือของตนไม่มีวันจมอย่างแน่นอน แล้วอีกประการหนึ่งหากจะแต่งนิยายเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมในมหาสมุทรแอตแลนติกสักเรื่อง ก้อนภูเขาน้ำแข็งก็คงจะเป็นตัวเลือกต้นๆที่จะนึกถึง